การร่างรัฐธรรมนูญใหม่บนทางสามแพร่ง หลังรัฐสภาเตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด เถียงกันมาหลายยกนับตั้งแต่ไพบูลย์นิติตะวันสสพรรคพลังประชารัฐ และสมชายแสวงการสวแต่งตั้ง ได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในสมัยรัฐบาลประยุทธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้วินิจฉัยว่ารัฐสภามีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยแล้วแต่นั้นกลายเป็นสารตั้งต้น ให้ตีความกันไม่ตรงกันยืดเยื้อมาจนปัจจุบัน จนกระทั่งสสและสวมีวาระจะลงมติกันในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ว่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้มีการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ ว่าจะต้องทำประชามติก่อนพิจารณาม สองร้อยห้าสิบหก ด้วยหรือไม่ หรือก็คือต้องทำประชามติกี่ครั้งกันแน่ ถ้าโหวตม สองร้อยห้าสิบหก กันได้เลย ก็แปลว่าทำประชามติสองครั้งก็เพียงพอแล้ว อ่านข่าวเพิ่มเติมที่เว็บ Prachatai